นี่แหละ เขาถามว่าเขารักกันไหมรักกันแน่นอนนะครับก็คือส่วนมากนะ อ่าเขาจะไม่ค่อยได้อ่าทอดทิ้งกันอยู่แล้วคือว่าเขาอยู่กันมาด้วยกันนั้นนะอ่าตั้งแต่เล็กแต่น้อยเอาพูดง่ายๆนะครับถ้าเป็นคนพื้นเพเนี่ยอยู่กันมาตั้งแต่เด็ก จนโตอ่ะไม่ได้ไปไหนอ่ะก็อยู่กันที่นี่ เพราะฉะนั้น เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโกรธกันเกลียดกันนะเป็นเฉพาะแค่บางคนเท่านั้น ถูกไหมเป็นเฉพาะแค่บางคนแต่ ก็คือในเมื่อเขาแยกออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะต้อง แยกย้ายกันนะครับแยกย้ายกันแล้วก็ออกมาเออออกมา แล้วก็ มาคอยช่วยเหลือกัน เออคอยช่วยเหลือกันนู่นนี่นั่นนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะไป ช่วยทันที มันก็ผิดกันกับ ทางฝั่งโน้นซึ่งไม่มีใครเลย <laughs> เออไม่มีใครเลยไม่เหลือใครเลยนะครับไม่มีพรรคพวกไม่มีเพื่อนฝูงไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับเออปลอดโปร่ง นะ ไม่เหลือให้ใครให้ช่วยเหลือหรือไม่เหลือให้ใครได้ใช้เลย เออออกมาเกลี้ยง <coughs> นะมันเห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เออแล้วเขาก็ ต่อว่าด้วยนะครับว่าเออแต่ก่อนเป็นยังไงเออเดี๋ยวนี้เป็นยังไง ก็เห็นกันอยู่เขาว่างั้นเลยล่ะเอออ้างเอิงขึ้นมาให้เห็นกันเลยล่ะซึ่ง เขาเข้าใจนะแต่ก่อนเขาก็ อ่าสู้เต็มที่นะอยู่ฝั่งเดียวกันนะใช่ไหมสู้เต็มที่ช่วยเหลือกันเต็มที่แต่พอผลออกมาเนี่ย เออมันไม่ มันไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรนะครับเขาก็เลย ต้องออกมาเออออกมา อยู่ห่างๆซะนะครับประมาณนั้นนะครับ คุณต้นหยงนะครับสวัสดีครับผมทักทายนะครับเป็นคนแรกเลยนะครับ เอฟ ซี นี่แหละ เอฟ ซี คราวนี้บันเทิงแล้ว แล้วก็ แผนการนะครับ อ่า เขาก็จะไปพูดอ่าหลังบ้านนะครับ เอฟ ซี นะพูดกันหลังบ้านว่าเนี่ย ตอนนี้นะเขาถูกเขาถูกกลั่นแกล้งนะเอ้ยถูกเออมีเรื่องมีราวมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ เพราะฉะนั้น อ่าตอนเนี้ย บ่มีบ่จี้เอาพูดง่ายๆนะภาษาจีนเลยนะ <laughs> เออกดให้แล้วขอบคุณมากครับผมบ่จี้แล้วนะครับ นะ ก็คือไม่มีอ่ะเอาพูดง่ายๆไม่มีก็เลยสั่งอ่าสั่งสต็อปนะครับสั่งหยุดอ่า การสร้างวิมานเอาไว้ก่อน อ่า นะเขาบอกว่าไม่มีแล้วตอนนี้ก็คือต้องให้หยุดไปก่อนเพราะว่าเรื่องนี้มันสำคัญกว่าเขาว่าเขาก็ต้องการ อ่ ทำเรื่องไอ้เรื่องนี้ก่อน เพราะว่าเรื่องมันเยอะแยะมากมายก็โดนอ่ากระดงคดีเยอะแยะมากมายก็เลยต้องหยุดตรงนั้นไว้ก่อน อันนั้นก็หมายความว่า ไม่มีตังค์สร้าง บอกกันตรงๆว่าอย่างนั้นเถอะนะ มันก็เป็น เป็นทำให้เห็นว่านี่ไง เอ่อ ก็ทำให้อ่าแม่ๆเนี่ย อาจจะสงสารขึ้นก็ได้ <laughs> อะเออเขาไม่มีเพราะว่าโอ้โหเขาเหมือนกับถูกกลั่นแกล้งนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยโอ้โหโดนตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็จะโดนนะต้องใช้เงินนู่นนี่นั่นเห็นไหม อ่าแม่แม่ก็ต้องนะผู้ใหญ่ใจดีก็ต้องช่วยกันแหละนะครับเออช่วยกันอันนู้นบ้างนะครับ แล้วมาช่วยตรงนี้บ้างนะครับนะ เออคราวนี้เงินมันต้องแยกสองทาง เอฟ ซี เออต้องแยกสองทางระหว่างอ่าไปสร้างวิมานก็ต้องสร้างถูกไหมอ่าแล้วช่วยค่านู่นค่านี่กับ อ่าเรื่องราวที่จะต้องเข้ามาอีก มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเห็นไหมมันเยอะนะคราวนี้สองทางสองทางนี่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะไม่ใช่ก้อนเล็กๆนะ เอฟ ซี ใหญ่ เออ คิดว่ามันเข้าแผนไหม <laughs> เออเข้าแผนอีกนะเอ็นว่าเนี่ยเออ สร้างโปรไฟล์ให้เกิดความสงสารเกิดขึ้นได้แน่นอนตอนนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยเขาถูก อ่าถูก อ่ารังแกนะครับนะถูก ทำให้มีเรื่องนู้นเรื่องนี้ขึ้นมาก็เลยทนไม่ไหวนะครับโอ้โห เอฟ ซี ลองคิดดูสิเข้าทางอีก นะครับ ก็อาจจะมี ผู้ใหญ่นะครับอาจจะ เห็นแล้วก็เกิดความสงสารอาจจะช่วยอ่ะ จัดไปตรงนี้อีกสักก้อนหนึ่งนะครับนะเออจัดไปตรงวิมานอีกสักก้อนหนึ่งแล้วก็มาจัด อ่าตรงนี้อีก อ่าเคส เป็นเคสเคสไปแล้วกันเพราะมันมีเยอะเหลือเกินนะเออมันจะไปโหมให้ทีเดียวเลยมันเป็นไปไม่ได้ไหม ต้องว่ากันเป็นทีละเคสเคสเอ่อทีละเรื่อง เอ่อแล้วก็ตอนนี้ก็คือที่จะมาทำก็คือ เรื่องผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้ใหญ่ใจดีนี่ต้องมาก่อนแล้วนะครับ อ่า ก็ต้องเอามาใช้ตรงนี้กับผู้ใหญ่ใจดีนี่น่าจะหลายตังค์อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าหลายตังค์อยู่ นี่แหละตรงนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ อันนี้มันจะไวกว่าเพราะว่าเขาตรงไงเอ่อตรงนี้เขาฟ้องตรงไปนะก็เห็นไหม ก็มีค่าใช้จ่ายอีก เอฟ ซี อ่าแล้วแต่ว่า แต่ว่าเฉพาะตรงนี้นะ อ่าผู้ใหญ่ใจดีเขาให้แล้วเออเขาให้แล้วตอนนี้เออเขามีโครงการนะจะ อ่า พูดง่าย ผ่านแล้วล่ะงบประมาณตรงนี้อ่ะผ่านแล้วเฉพาะเคสนี้นะไอ้เคสที่จะ อ่าร้องเรียนกันเนี่ยระดับ อ่าผู้ใหญ่ใจดี ที่มีมีประเด็นกันเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย แต่ว่าเรื่องอื่นยังนะต่างหากอีกนะ เรื่องอื่นเนี่ย เรื่องที่จะเข้ามาต่างหากอีก ไอ้เรื่องนั้นแอดก็ว่าเขาคงจะเคลียร์ไปแล้วล่ะ เรื่องน้ำมันนะครับ เคลียร์ไปแล้ว เออก็ไม่รู้ว่า เขาช่วยหรือเปล่า แต่อันนั้นมันน้อย ไม่เยอะ อันนั้นมันเล็กน้อย เออ เล็กน้อย แต่อันนี้สิใหญ่ เออ ตรงเนี้ยใหญ่ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะโดนได้ใช้หนี้หรือเปล่า ไอ้ตรงเนี้ยหนัก อ่า ตรงเนี้ยเคสตรงเนี้ยหนัก เออ แล้วก็สิ่งที่จะเข้ามาอีกล่ะ เออ ตรงเนี้ยที่จะเข้ามาอีกเนี่ยหน้าทางจะเยอะนะครับ เพราะว่า อ่า เคสสองอะ เรื่องที่นะครับ ตรงนี้เนี่ยหนัก อันนี้ก็หนักอีก เงินอีกเยอะอีกนะ อ่า เยอะอีก โอ้โห คราวนี้นะ คือพระศุกร์ไม่เข้าพระเสาร์แทรกอะ พูดตามหลักเลยตรงนี้นะ เออ เพราะว่าเรื่องนี้ยังไม่ ยังไม่จางเลย เรื่องใหม่เข้ามาอีกแล้ว <laughs> อ่า เดือน เดือนนี้กับเดือนหน้าเนี่ยนะ จะเยอะ บอกได้เลย ก่อนจะสิ้นปีเนี่ยจะเยอะมาก แล้วจะมองเห็นว่า อ่า จะได้สักกี่เรื่อง เอ่อ จะได้รับไว้กี่เรื่อง เอ่อ แล้วเขาก็เลยสั่งให้ drop ตรงนู้นไว้ก่อน เอ่อ ยุติตรงนู้นไว้ก่อน อ่า คุณมะลินะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ คุณหัวเว่ย คุณสิริกุลนะครับ สวัสดีครับผม เอ่อ หลายๆท่านนะครับ คุณรักนะครับ สวัสดีครับผม หลายๆท่านเข้ามาเนาะ นี่แหละ แฉกันเป็นความจริงขนาดนี้ยังมีคนโอน ก็มีอยู่นะ <laughs> เออ แอดก็งงเหมือนกันนะ เมื่อวานแอดยังไปฟังอยู่นะ เออ แอดยังไปฟังอยู่นะว่า เออ มีคนออกมาปกป้องนะ เออ มีคนมาปกป้อง บอก โอ้ จะไปแฉเขาอะไรนักหนา เขาว่างั้น เขาก็ไม่ตอบโต้ เขาก็อยู่เฉยๆแล้วนี่ เออ จะ จะต้องไปแฉอะไรอีก เขาว่า เอ้า ก็คนมันมีเรื่องมันก็ต้องพูดสิ ถูกไหม เออ ถ้าเกิดไม่พูดมันจะรู้เหรอ เออ จะมีใครรู้บ้าง ถูกไหมล่ะ ก็อันนี้ที่ผ่านมาที่ ที่ได้ได้มาเนี่ยนะ ก็เป็นเพราะแฉทั้งนั้นนะ เอฟ ซี เออ ถ้าไม่ออกมาแฉไม่ออกมาพูดเนี่ย ถามว่าใครจะรู้ไหม เขายังพูดเลย เออ เจ้าตัวเขายังพูดบอกว่า ทำไมไม่คุยกันหลังบ้าน ทำไมไม่เคลียร์กันหลังบ้าน ออกมาพูดแบบนี้ได้ยังไง เขาพูดแบบเนี้ย เอ้า ถ้าคุยกันหลังบ้านใครจะรู้ล่ะ ถามมา ถูกไหม ใครจะรู้ ก็นี่ไง เออ นี่ไง นี่ก็คือสาเหตุไง ถ้า ถ้าไปคุยกันสองคนหลังบ้านนะ เคลียร์กันหลังบ้านใช่ไหม ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ก็ยังไม่รู้ แล้วจะเคลียร์กันรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็นี่ไง แล้วทุกคนก็จะไม่รู้เรื่องเลย แล้วไอ้คนที่เขากำลัง เอ่อ ติดพันอยู่เนี่ย เขาก็ต้องให้ไปเรื่อยๆ ถูกไหมล่ะ เพราะเขาไม่ได้รู้เรื่องไง แต่พอมาเปิดแบบนี้ ไอ้คนที่ คนที่ห้าสิบห้าสิบเนี่ยเขาก็จะหยุดชะงักเลยเขาก็จะถอยออกมาตั้งหลักก่อน เออมาตั้งหลักก่อนเฮ้ย เฮ้ยมันเป็นมีอย่างนี้ด้วยเหรอเอ้ยเป็นอย่างนั้นใช่เหรออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็เลยต้องหยุดหยุดไว้ก่อนนี่มันก็เลยถามว่ามันเป็นผลดีมันก็เป็นผลดีสำหรับเอามาให้คิดกันก่อน เอามาให้ฉุกคิดกันก่อนเอามาให้พิจารณากันก่อนว่า สมควรจะเอ้ยสมควรจะต่อไปหรือไม่จะช่วยต่อไปไหมหรือคุณต้องการช่วยต่อก็ก็ต่อไปได้ไม่ไปว่ากัน แต่ออกมาให้คิดพิจารณาดูว่าเออมันได้ไหม เออมันมันสมควรไหมมันสมเหตุสมผลไหม ถ้าถ้าไม่ได้ก็ถอยไปเลยก็ถอยออกมาเลยก็คือ ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องอีกเลยมันก็โอเคไหมล่ะมันก็ save ได้ไหมถามว่า save ได้ ก็ช่วยได้อยู่ ก็นี่แหละนะครับมันก็คืออย่างนี้แต่เขาบอกว่า ก็ไม่ควรออกมาพูดมันเสียหายเขาว่าเอ้ามันแน่นอน <laughs> ถามว่าใครเสียหายมากกว่ากันเออระหว่างคนที่ได้กับคนที่เสียอันไหนจะเสียหายกว่ากันถูกไหม อ่าคนที่เสียคนที่เสียเงินเขาก็ต้องเสียหายสิเขาเสียหายเสียเงินไปหมดแล้ว ตังค์ไม่มีแล้วไง อ่าคนที่ได้เขาจะเสียอะไรก็ก็แค่ เสียก็คือเสีย เหมือนกับทำให้คนเขารู้แค่นั้นเอง เออเขาเขาก็เป็นคนได้ไง เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรเขาว่างั้นเขายังพูดเองว่าเขาไม่ได้เสียหายนะ เขาพูดไปจะจะแฉยังไงก็แฉไปเขาก็ไม่ว่าเขาบอกว่าแฉไปเลยอยากจะทำอะไรก็ทำไปตามสบายเขาว่างั้นมันก็แน่แหละ เออมันก็ต้องแน่แหละ เขาก็ต้องทำสิเพราะว่าเขาต้องเรียกร้อง คุณยังไปเรียกร้องความยุติธรรมจากคนอื่นเลยเออพอโดนมากๆคุณก็บอกว่าต้องการเรียกร้องความยุติธรรมอันนี้เขาก็เหมือนกัน เขาก็ต้องการเรียกร้องความยุติธรรมเหมือนกัน ก็เพราะว่าเขาเสียไง เออเขาเสีย คุณโดนร้องมากๆคุณก็ยังไปขอความยุติธรรมเลยเรียกร้องความยุติธรรมเอ่อจาก พูดง่ายๆ จากความไอ้นี่เลยอ่ะเออจาก คือจากศาลไฮฟงอ่ะนะครับคุณก็ต้องขอความเรียกร้องจากเขาใช่ไหมความยุติธรรมอ่ะคุณก็ไปเรียกร้องจากความยุติธรรมอีก เพื่อเพื่อให้คุณเนี่ยได้ ความยุติธรรม เออแต่อันนั้นเขาก็อยากได้เหมือนกัน เออ ถามว่าเขาอยากได้อยากได้ความยุติธรรมอยากได้ให้ให้ทุกคนเขาได้รู้เขาทำแบบนี้เขาก็อยากได้ให้ทุกคนรู้ว่าที่เขาทำดีมาโดยตลอดเนี่ย ผลที่เขาได้เนี่ยมันคืออะไร อ่าตรงนี้ต่างหาก เอฟ ซี ตรงนี้ต่างหากที่เขาต้องการให้ทุกคนได้หูตาก็อาจจะสว่างขึ้น ติดเดเอ่อติดหลอดไฟมากยิ่งขึ้นก็คือตาสว่าง เออ เห็นไหม เออ เขาก็ต้องการความยุติธรรม ถามว่าเขาต้องการความขนาดของเขาเนี่ย เขาได้เขายังต้องการความยุติธรรมเลย เออ เขาบอกว่า เออ มาทำแบบนี้เขาก็เขาก็เสียหายเหมือนกัน เขาว่างั้น เอ้า ก็ยังงงว่าเสียตรงไหน เออ เสียก็คือทำให้ทุกคนรู้แค่นั้นเอง เสียมันไม่เสียอยู่แล้ว เพราะว่าเขาได้ เขาเป็นคนได้ เขาไม่ได้เป็นคนเสีย ไอ้คนเสียนั่นสิ เออ เสีย เสียใจนะ เสียดาย เสียใจนะครับ เสียเงิน เสียทุกอย่างเลย เสียความรู้สึกที่ทุ่มเทให้ นั่นไง เออ เขาเสียเยอะมากอ่ะ เสียแบบไม่ก็น่าจะเสียเลย เสียแบบไม่คุ้ม เออ ไม่คุ้ม แต่อันนี้เขาก็กลับกัน เออ แล้วบางคนเขาก็ออกมา ออกมาปกป้อง บอกว่าเนี่ยเขาเขาอยู่เฉยๆแล้วเขาไม่พูดไม่ออกมาไม่ขายของไม่ทำนู่นทำนี่เขาอยู่เฉยๆทำไมต้องไปแฉเขาไปขุดคุยไปแฉเขาด้วยเอ้า ถ้าไม่ผิดคุณก็ไปฟ้องเขาได้นี่ <laughs> ถูกไหมเออถ้าเขากล่าวหาลอยๆไม่มีเหตุผลไม่มีหลักฐานคุณก็ไปฟ้องเขาได้นี่ใช่ไหมคุณก็จะได้เงินจากตรงนั้นด้วย เออถ้า ถ้าคุณไม่ผิดอ่ะคุณก็ไปฟ้องเขาได้เลย แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเออเขามีหลักฐานของเขาไงเขาถึงกล้าพูด คนเราถ้าไม่มีหลักฐานไปพูดลอยๆมันไม่ใช่ไงถูกไหมล่ะ เออไปบิดเบือนมันไม่ใช่นะไปใส่ร้ายคนนั้นคนนี้มันก็ไม่ใช่ไงไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละครั้งแต่ละเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยถามหน่อยนะครับ เออถ้าไม่มีหลักฐานไม่มีเหตุผลเนี่ยถามว่าจะมาพูดกันเพื่ออะไร เออจะมาพูดทำไมพูดให้เขามาด่าเปล่าๆนะครับ เออขนาดนี้มันยังบอกโอ้บิดเบือนกันไปวันๆแม่แม่เขายังบอกเลยบิดเบือนกันไปเออชอบไปด่าคนนู้นด่านี้บิดเบือนนู่นนี่นั่นแต่ถามว่าไปด่าใคร <laughs> ไปบิดเบือนเรื่องอะไรที่พูดนี่คือความจริงทั้งนั้น เห็นไหม เรื่องจริง ทำให้สังคมเขาได้หูตาสว่างเขาจะได้รู้ว่าเอออันไหนคืออันไหนอันไหนขาวอันไหนดำก็ว่ากันไป ให้เอาไปพิจารณาดูว่า อ่ามันควรไหมที่จะทำต่อไปที่จะทำแบบนี้ต่อไปหรือหยุดไว้ เออให้พิจารณาใหม่ เออ ถ้าคุณยังคิดว่าโอเคเขาน่าสงสารจริงก็ช่วยเขาไป ก็ไม่ได้มีใครว่าหรอกนะเงินของคุณคุณก็ช่วยเขาไปสิ เออแค่นั้นเอง และหลายๆคนที่ออกมาปกป้องออกมาพูดจาว่าคนนู้นว่านี่ปกมาปกป้องเขา อ่ะคุณอยากจะปกป้องเขาก็ปกป้องไป ไม่ว่ากันอีกนะปกป้องไปเลยเออด่าคนนู้นด่านี่ก็ว่ากันไป แต่แต่ถ้าเกิดโดนเรื่องราวโดนคดงคดีไปก็ช่วยไม่ได้นะ อันนั้นก็ช่วยไม่ได้ถ้าคุณด่าเขาเข้าข้อเนี่ยเขาก็จะไปร้องเรียนคุณคุณก็จะโดนไป แล้วคุณก็ต้องจ่ายเองอย่างเงี้ย คุณโอเคไหมล่ะโอโอเคก็ทำไปไม่ว่ากันอยู่แล้วถูกไหมล่ะก็ทำไปมันก็มีแค่นี้เอง เอฟ ซี เออ